สวัสดียามเช้าครับ
ห้าสิบไป
วันนี้อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง
หกสิบเจ็ดสิบ
วันนี้เรามาเหมาครับ
เจ็ดสิบแล้ว
เหมายัดมังหอมแดงครับ นั่นอีกอีกทีมงานอีกหนึ่งทีมงานก็ถอนหอม
ได้หลายถุงอยู่เด้
มาเหมารื้อพยางครับ ตัดใบต้นหอมใหญ่ครับ แล้วก็เหมารื้อครับ ชุดพวกเรามาเหมายัดมังนี่ครับมัดยัดใส่กระสอบนี่ครับ ทีมงานรับเหมาครับ วันนี้เรามาเหมาครับ ยัดมังครับ อยู่ให้อยู่นาคือเขา มา พักกินข้าวเช้าครับ พักกินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง พักกินข้าวเช้าจะข้าวค่อยลุยต่อ นี่ครับอีกทีมงานหนึ่งครับ มาเหมาตัดใบแล้วก็รื้อครับ ถอนครับนี่ครับ กำลังนั่งง่วนกันครับ พวกเราก็มาเหมาใส่กระสอบยัดมังนะครับ สวัสดียามเช้า ที่นี่เกาหลีใต้ครับ เกาหลีใต้เกาหลีใต้
เกาหลีใต้
นักล่าเงินวอน
เกาหลีใต้
สวัสดีมีสุขครับ